ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับค่ำคืนนี้ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับบอลกระชับมิตรทีมชาติครับช่วงนี้พักเบรกทีมชาติมากันเพียบๆเลยนะครับหลายคู่กันทีเดียววันนี้มีมาฝากกันหกคู่นะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของ นอร์เวย์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของสาธารณรัฐเช็กนะครับคู่สองเนเธอร์แลนด์ครับแดนกังหันลมวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสกอตแลนด์แดนซีวิไลที่มีแม็กโทมิเนเป็นร่างทองอยู่นะครับอีกหนึ่งคู่ก็เป็นทางด้านของฮังการีครับเดอะแบกอย่างโซบอสไลครับวันนี้จะแบกได้ดีหรือไม่นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของตุรกีแดนไก่งวงนะครับด้านของแดคูล่าอย่างโรมาเนียครับผีดิบโรมาเนียวันนี้เจอกับทางด้านของไอร์แลนด์เหนือนะครับแล้วก็กระทิงดุสเปนครับเจอกับทีมอย่างโคลัมเบียครับเตะกันดึกทีเดียวนะครับตีสามครึ่งแล้วก็ช่วงเช้าครับเจ็ดโมงตรงนะครับเอลซัลวาดอร์วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เจนตินาครับทั้งหมดวันนี้หกคู่ครับเนื้อเนื้อเน้นๆจังหนับจัดไปครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากรับทีเด็ด วี ไอ พี ของเหลาร้อยหลานะครับก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแจกให้กันทุกวันครับสำหรับทีเด็ด วี ไอ พี หนึ่งคู่นะครับแล้วก็สเต็ปหนึ่งชุดสามตัวนะครับสามารถสอบถามกันมาได้เลยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของนอร์เวย์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของเช็กครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในคัดเลือกบอลโลกนะครับในบ้านของเช็กเนี่ยเช็กชนะไป สองหนึ่ง ครับบ้านนอร์เวย์ล่าสุดที่ชนะเนี่ยก็ย้อนไปปี สองพันสิบเอ็ด นะครับนอร์เวย์ชนะไป สามศูนย์ ในบอลอุ่นเครื่องเช่นกันหกนัดหลังเจอกันครับนอร์เวย์ชนะหนึ่งเสมอกันไปสองนัดแล้วก็เช็กชนะได้ถึงสามนัดนะครับคู่นี้ช่วงหลังเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าสามลูกนะครับในการยิงทั้งคู่นะครับสกอร์สูงก็น่าจดนะครับสำหรับคู่นี้ผลงานของเจ้าบ้านนอร์เวย์นะครับนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับทางด้านของสกอตแลนด์นะครับสามประตูต่อสามนะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องครับเอาชนะหมู่เกาะแฟโรไป สองศูนย์ นะครับสองนัดก่อนหน้านั้นไม่มีทางด้านของฮาแลนด์นะครับนัดนี้ฮาแลนด์กลับมาแล้วนะครับทางด้านของผลงานเนี่ยหกนัดหลังชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนัดครับที่แพ้เนี่ยแพ้สเปนนะครับทางด้านของนอร์เวย์ ทางด้านของเช็คบ้างครับผลงานก็ถือว่าเจอกับทีมอันดับล่างกว่าเนี่ยก็เก็บได้เรียบนะครับอันดับใกล้กันเนี่ยก็กินกันไม่ค่อยจะลงสักเท่าไหร่ครับอย่างเช็คไปเยือนโปแลนด์ก็ทำได้แค่เสมอนะครับ ในบ้านล่าสุดเนี่ยชนะมอลโดวาไป สามศูนย์ นะครับเท่านั้นเองนะครับผู้เล่นช่วงหลังไม่ค่อยจะโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับใน ผู้เล่นของเช็คนะครับหกนัดหลังชนะสองเสมอสามครับแพ้ไปหนึ่ง แฮนดิแคปเปิดมาหกนัดเนี่ยทำเงินสามครับแพ้ไปสามนะครับสองนัดล่าสุดทำเงินได้สำหรับเช็คนะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของ นอร์เวย์ครับเป็นทางด้านของนอร์เวย์ครับเปิดมาราคาขาดทีเดียวนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกน้ำเต็มราคารองปปน้ำบวกสิบ สกอร์สูงสองลูกครึ่งครับน้ำลบสิบน้ำไม่เต็มนะครับ ทางด้านของราคาต่ำเนี่ยอยู่ที่น้ำขาวล้นก็ถือว่าเอ็นเอียงมาทางด้านของสกอร์สูงมากทีเดียวนะครับแล้วก็ทางด้านของนอร์เวย์วันนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าขนทัพกันลงสนามแน่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาร้อยหลาครับให้ต่อที่นอร์เวย์ครับไม่มีทางไหนให้เลือกก็เลือกนอร์เวย์ละกันนะครับให้ต่อที่นอร์เวย์ครับ ราคาครึ่งลูกครับมาแน่ครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเนเธอร์แลนด์กับสกอตแลนด์นะครับคู่นี้นัดล่าสุดเจอกันมาเสมอกันไป สองสอง ที่เหลือก็เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ทั้งนั้นนะครับที่เอาชนะได้ ในการเจอกันที่สกอตแลนด์ชนะได้ครั้งล่าสุดก็ย้อนไปปี สองพันสาม นู่นเลยนะครับในบ้านของสกอตแลนด์สกอตแลนด์ชนะไป หนึ่งศูนย์ ที่เหลือก็เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ทั้งนั้นนะครับเก็บกินได้ต่อเนื่องในบ้านของเนเธอร์แลนด์สองนัดล่าสุดก็ชนะไป สามศูนย์ แล้วก็ หกศูนย์ เลยนะครับ หกนัดหลังครับเนเธอร์แลนด์ชนะไปสี่ครับเสมอหนึ่งสกอตแลนด์ชนะได้หนึ่งนัดเท่านั้นมาดูผลงานของแดนกังหันลมอัศวินสีส้มกันบ้างนะครับนัดล่าสุดไปเยือนยิบรอลตาร์ชนะได้ หกศูนย์ เลยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย ชนะไอร์แลนด์ในบ้านครับ หนึ่งศูนย์ ชนะกรีซนะครับชนะมาสามนัดติดแล้วเก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับที่แพ้เนี่ยมีแพ้หนึ่งนัดนะครับแพ้ให้กับฝรั่งเศสครับสองประตูต่อหนึ่ง หกนัดหลังชนะห้าครับแพ้ไปหนึ่งนัดเท่านั้นเองทางด้านของสกอตแลนด์ครับฟอร์ม หลังจากที่ทำฟอร์มมาอย่างยอดเยี่ยมนะครับกลับมาสะดุดนะครับช่วงหลังเนี่ยห้านัดหลังยังไม่ชนะใครนะครับนัดล่าสุดเสมอนอร์เวย์ไป สามสาม ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนจอร์เจียเสมอ สองสอง แพ้ฝรั่งเศสนะครับแพ้สเปนแพ้อังกฤษก็ถือว่าเจอทีมใหญ่แหละครับสำหรับสกอตแลนด์ที่แพ้ไปนะครับ หกนัดหลังชนะหนึ่งครับเสมอสองแพ้ไปสามแฮนดิแคปทำเงินได้แค่นัดเดียวจากหกนัดหลังครับคู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับเปิดต่อมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำล้นๆเลยทางด้านของสกอตแลนด์อยู่ที่น้ำบวกสิบเท่านั้นก็ยังมีมุมนะครับทางด้านของสกอตแลนด์อาจจะกินหูได้ในแฮนดิแคปนี้แต่ก็ยังเชื่อว่าครับอัศวินสีส้มวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะได้ในบ้านนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับน่าจะใส่กันเต็มที่ทีเดียวนะครับเพื่อสร้างผลงานสำหรับตัวนักเตะเองด้วยซ้ำนะครับสกอร์สูงสองลูกครึ่งน้ำขาวก็น่าเสี่ยงนะครับสำหรับคู่นี้น่าสนุกทีเดียวครับคู่นี้ครับน่าจะทันกันนะครับแล้วก็ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ได้เปรียบครับที่เล่นในบ้านให้ต่อที่เนเธอร์แลนด์ครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับคู่นี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับสูสีกันทีเดียวปาดหัวตัวเท่าสำหรับทีมกลางๆของยุโรปนะครับฮังการีครับที่ up skill กันขึ้นมาเนี่ย ช่วงหลังฟอร์มดีนะครับแล้วก็ทางด้านของตุรกีก็มีตัวผู้เล่นที่ฟอร์มดีๆรวมถึงตัวผู้เล่น มี เกือบระดับ world class เนี่ยหลายคนนะครับสำหรับตุรกีผลงานคู่นี้เจอกันมาในเนชั่นลีกนะครับเป็นทางด้านของฮังการีครับชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านของฮังการีฮังการีชนะไป สองศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนตุรกีชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหกนัดหลังเจอกันฮังการีชนะไปสามครับเสมอหนึ่งตุรกีชนะไปสองนัดนะครับผลงานส่วนตัวกันบ้างนะครับฮังการีหกนัดหลังฟอร์มสุดยอดครับไม่แพ้ใครนะครับชนะสามเสมอไปสามนัดล่าสุดชนะมอนเตเนโกรไปสามประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนลิทัวเนียกับบัลแกเรียนะครับเสมอ สองสอง ทั้งสองนัดเลยแล้วก็ชนะเซอร์เบีย สองหนึ่ง ในบ้านนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมครับยิงได้ทุกนัดแล้วก็เสียประตูทุกนัดเช่นกันนะครับสำหรับฮังการีสกอร์สูงดังนั้นเลย มาดูทางด้านของตุรกีบ้างนะครับนัดล่าสุดไปเยือนเวลส์นะครับเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะเยอรมนีได้ด้วยนะครับในเกมอุ่นเครื่องเนี่ย สามสอง ครับ แล้วก็ชนะลัตเวียในบ้านถึง สี่ศูนย์ ครับหกนัดหลังชนะสามเสมอสองแพ้แค่นัดเดียวนะครับที่แพ้เนี่ยแพ้ญี่ปุ่นครับในเกมอุ่นเครื่องสี่ประตูต่อสองก็ถือว่ายังยิงได้นะครับตุรกีก็มีทีเด็ดที่ขาดอยู่เยอะพอสมควรนะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของฮังการีครับเปิดมาแค่ราคาปปเท่านั้นเองครับน้ำไม่เต็มนะครับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ทางด้านของตุรกีอยู่ที่น้ำขาวล้นสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับน้ำขาวคู่นี้สกอร์สูงน่าสนอีกหนึ่งคู่นะครับใส่กันมันแน่นอนครับไม่มีเกียร์ถอยเหมือนกันทั้งคู่นะครับแล้วก็เกม pressing ในแดนกลางรวมถึง การต่อบอลนะครับบอลจังหวะเดียว สไตล์คล้ายกันครับคู่นี้ก็ยังแอบเชียร์ทางด้านของฮังการีอยู่นะครับอย่างโซบอสไลน์วันนี้จะเป็นเดอะแบกอีกหรือไม่นะครับแล้วก็ความเร็วของปีกทั้งสองข้างฮังการีเร็วจีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ต่อไปกับฮังการีอีกหนึ่งตัวครับราคาปอปอจังหนับจัดไปเอาหูเข้าแรกหนึ่งข้างครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับ โรมาเนียครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของไอร์แลนด์เหนือนะครับ คู่นี้เจอกันมาสามนัดหลังเนี่ยกินกันไม่ลงนะครับเสมอกันมาสามนัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดเล่นกันในเนชั่นลีกครับในบ้านไอร์แลนด์เหนือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งบ้านโรมาเนียเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกันนะครับห้านัดหลังเจอกันเนี่ยโรมาเนียชนะไปสองครับเสมอกันถึงสามนัดไอร์แลนด์เหนือยังไม่เคยชนะโรมาเนียได้นะครับ ผลงานของเจ้าบ้านครับฟอร์มสุดยอดครับช่วงหลังนี้มานะครับสองนัดล่าสุดชนะรวดนะครับชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป หนึ่งศูนย์ ชนะอิสราเอลไป สองหนึ่ง ชนะอันดอร่าถึง สี่ศูนย์ นะครับเสมอเบลารุสชนะโคโซโวนะครับเสมออิสราเอล ก็ยังถือว่ายังไม่ได้เจอทีมใหญ่นะครับวันนี้ก็เจอกับทีมที่อันดับใกล้กันเลยครับหกนัดหลังชนะสี่เสมอสองครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำเงินได้ด้วยนะครับทำเงินไปถึงสี่นัดเช่นกันทางด้านของไอร์แลนด์เหนือนะครับนัดล่าสุดเอาชนะเดนมาร์กได้เลยนะครับในบ้านเนี่ย สองศูนย์ เรียกความมั่นใจมาเต็มข้อครับก่อนหน้านั้นเรียกได้ว่าเกมเยือนสามนัดหลังแพ้รวดนะครับยิงได้แค่สองประตูเท่านั้นนัดล่าสุดไปเยือนฟินแลนด์แพ้ถึง สี่ศูนย์ นะครับไปเยือนคาซักแพ้ หนึ่ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนสโลวีเนียแพ้ สี่สอง ครับเรียกว่าสู้ไม่ค่อยได้เลยนะครับไอร์แลนด์เหนือช่วงหลังขาดแคลนผู้เล่นตัวหลักไปเยอะครับหกนัดหลังชนะสองเสมอไม่มีนะครับแพ้ไปถึงสี่นัดแฮนดิแคปหกนัดทำเงินนัดเดียวนะครับแพ้ถึงห้านัดทีเดียวนะครับคู่นี้เป็นทางด้านของโรมาเนียครับเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งลูกน้ำขาวทุ่นๆเลยนะครับโอ้โหตัวเน้นแบบนี้ราคาแบบนี้สวยมากนะครับ ราคารองอยู่ที่ครึ่งควบลูกครับน้ำเต็มเต็มล้นๆทางด้านของไอร์แลนด์เหนือเป็นรองที่น้ำบวกสิบนะครับสำหรับราคาครึ่งควบลูกราคาสูงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งน้ำไม่เต็มนะครับ ศูนย์จุดเก้าหก ทางด้านของไอทางด้านของราคาต่ำนะครับอยู่ที่น้ำขาวเท่านั้นเองคู่นี้สกอร์สูงก็น่าทดกันอีกหนึ่งคู่แต่แฮนดิแคปครับมัน ค่อนข้างที่จะ เอื้อว่าทางด้านของโรมาเนียอาจจะเฉือนแค่เม็ดเดียวนะครับ หนึ่งศูนย์ สกอร์นี้ทายสกอร์กันได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบเล่นทายสกอร์นะครับ ได้หลายต่อทีเดียวนะครับทางด้านของโรมาเนียครับราคาครึ่งลูกคู่นี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าเจ้าบ้านดูดีกว่าครับให้ต่อที่โรมาเนียครับราคาครึ่งลูกน้ำขาวๆสวยๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของ ทีม ใหญ่ๆอย่างกระทิงดุสเปนนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโคลัมเบียนะครับ คู่นี้เจอกันมานะล่าสุดเสมอกันไปครับ สองสอง ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นทางด้านของสเปนครับชนะได้ปี สองพันสิบเอ็ด นู่นเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นเองนะครับไม่ขาดครับสำหรับคู่นี้ สองนัดเจอกันนะครับสเปนชนะหนึ่งนะครับเสมอกันไปหนึ่งนัด มาดูผลงานของสเปนกันบ้างครับช่วงนี้เล่นเข้าขากันอย่างยอดเยี่ยมนะครับเจอกับทางด้านของจอร์เจียเนี่ยชนะได้สามประตูต่อหนึ่งไปเยือนไซปรัสชนะได้ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็เจอนอร์เวย์ชนะได้ หนึ่งศูนย์ ชนะสกอตแลนด์ชนะไซปรัสชนะจอร์เจียนะครับในกลุ่มก็นำเป็นนำโด่งเลยครับเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับแล้วก็น่าจะเข้าสู่ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไม่ยากเย็นนะครับสำหรับทางด้านของสเปนเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับหกนัดชนะรวดนะครับยิงไม่ต่ำกว่าเฉลี่ยเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองลูกครึ่งเลยนะครับสำหรับทางด้านของสเปนช่วงนี้โอ้โห ต่อบอลกันสุดยอดมากนะครับ ทางด้านของสเปนนัดนี้เจอโคลัมเบียนัดหน้าเจอบราซิลต่อเลยนะครับก็น่าติดตามครับสำหรับสเปนอุ่นเครื่องเจอทีมใหญ่ทั้งนั้นทางด้านของโคลัมเบียครับไม่น้อยหน้านะครับหกนัดหลังยังไม่แพ้ใครครับชนะไปสี่เสมอสอง นัดล่าสุดไปเยือนเม็กซิโกนะครับ เล่นกันเนี่ยเป็นทางด้านของโคลัมเบียครับชนะได้สามประตูต่อสอง ก่อนหน้านั้นเจอเวเนซุเอลาครับชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับที่เจอเม็กซิโกเล่นสนามกลางนะครับ แล้วก็ไปเยือนปารากวัยในการคัดเลือกบอลโลกนะครับชนะได้ หนึ่งศูนย์ ชนะบราซิลได้ด้วยนะครับในบ้านเนี่ยสองประตูต่อหนึ่งนัดนั้นก็ ให้โคลัมเบียไว้ด้วยนะครับก็ถือว่าจังหนับกันไปด้วยนะครับสำหรับนัดที่โคลัมเบียฟอร์มกระฉูดนะครับ ผลงานยอดเยี่ยมครับสำหรับโคลัมเบียชุดนี้ครับน่าติดตามทีเดียวนะครับมีตัวหลักๆหลายคนที่เล่นอยู่ในยุโรปครับนัดนี้ก็เล่น ที่สเปนก็ถือว่า ไม่ได้เดินทางอะไรมากมายเลยครับสำหรับนักเตะส่วนใหญ่นะครับที่เล่นใน ยุโรปอยู่แล้วนะครับสำหรับนักเตะโคลัมเบียคู่นี้ครับราคาที่เปิดมานะครับ เป็นทางด้านของสเปนครับเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับ น้ำเกือบเต็มนะครับราคาครึ่งลูกอยู่ที่น้ำบวกสิบเท่านั้นเองครับคู่นี้เหล่าระหลาก็ยังมองว่าทางด้านของ สเปนเหนือกว่าครับเหลื่อมกว่า โดยมาตรฐานทีมแล้วนะครับแต่ทางด้านของโคลัมเบียเล่นกันค่อนข้างที่จะเข้าขาครับช่วงนี้เปิดต่อแรงราคาแพงไปครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่โคลัมเบียครับเอาหูเข้าแรกหนึ่งข้างเช่นกันครับราคาครึ่งควบลูกครับน้ำขาวๆเกือบลบสิบสวยๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับเตะกันเช้าเลยนะครับเจ็ดโมงตรงสำหรับทางด้านของเอลซัลวาดอร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เจนตินานะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับก็เป็นทางด้านของอาร์เจนตินาชนะไปได้แค่สองประตูต่อศูนย์เท่านั้นไม่ผ่านแฮนดิแคปนะครับ ผลงานของเอลซัลวาดอร์ครับช่วงหลังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ นัดล่าสุดอุ่นเครื่องก็ทำได้แค่เสมอนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนคอสตาริกาครับแพ้ไป สองศูนย์ เสมออินเตอร์ไมอามี่ด้วยนะครับคูราเซาสองนัดก็เสมอนะครับหกนัดหลังยังไม่ชนะนะครับเสมอถึงห้านัดครับ ยิงได้แค่ สามประตูเท่านั้นนะครับในหกนัดหลังสำหรับเอลซัลวาดอร์ทางด้านของอาร์เจนตินาบ้างนะครับแชมป์โลก ศักดิ์ศรีแชมป์โลกนะครับนัดล่าสุดคัดเลือกบอลโลกนะครับเอาชนะบราซิลได้นะครับบุกไปย่ำถึงถิ่นเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นแพ้อุรุกวัยในบ้านนะครับ สองศูนย์ ไปเยือนเปรูชนะได้ สองศูนย์ นะครับหกนัดหลังชนะห้าครับแพ้ไปหนึ่งนะครับ ที่เหลือใน อเมริกาใต้เนี่ยเรียกว่าอาร์เจนตินาปราบมาเรียบครับหกนัดเนี่ยเสียไปสองประตูนะครับที่เหลือเก็บคลีนชีทได้หมดนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เจนตินา ผู้เล่นวันนี้ขนกันครบครับก็รอเช็คอาการบาดเจ็บของเมสซี่เท่านั้นนะครับ ที่เจ็บมาจากบอลลีกนะครับคู่นี้เป็นทางด้านของอาร์เจนตินาครับเปิดต่อมาที่สองลูกครึ่งเลยครับน้ำบวกสิบเท่านั้นเอง ผลงานราคาที่ต่อนัดล่าสุดนะครับที่เจอกันเนี่ยก็ไม่ผ่านแฮนดิแคปแต่นัดนี้ก็ยังเชื่อว่าครับอาร์เจนตินาน่าจะข้ามผ่านแฮนดิแคปสองลูกครึ่งนี้ไปได้ครับเพราะฉะนั้นให้ต่อที่อาร์เจนตินาครับสองลูกครึ่งเหมาเหมากันไปครับราคาน้ำบวกสิบจังหนับรับตังกันเช่นเคยครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้หกคู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีนึงครับหกคู่ที่ให้ไว้ครับคู่แรกครับนอร์เวย์กับเช็กคู่นี้ก็ยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างนอร์เวย์ครับที่เด็ดดีขาดช่วงหลังฟอร์มดีตัวเล่นอยู่กันครบฮาเลนโอเดกาดนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่นอร์เวย์ครับ คู่สองครับเนเธอร์แลนด์กับสกอตแลนด์นะครับก็เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์เจ้าบ้านเปิดต่อมาแพงถึงลูกควบลูกครึ่งครับยังมีมุมให้เห็นนะครับว่าสกอตแลนด์อาจจะได้กินหูนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้กังหันลมครับปรับทัพมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ วันนี้น่าจะ ได้บททดสอบครับเกมรุกครับให้ต่อที่เนเธอร์แลนด์นะครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับ คู่ต่อไปครับฮังการีตุรกีคู่นี้สูสีแน่นอนครับ เท่าๆกันเลยนะครับตุรกีก็ฟอร์มดีฮังการีก็ฟอร์มดีคู่นี้ก็ขออิงเจ้าบ้านไว้ก่อนแล้วกันนะครับต่อขาดครึ่งลูกแบบนี้ให้ต่อที่ฮังการีครับราคาครึ่งลูกครับ คู่ต่อไปครับโรมาเนียกับไอร์แลนด์เหนือครับคู่นี้คู่เน้นสักหน่อยแล้วกันนะครับโรมาเนียในบ้านถือว่าเหนือกว่าเยอะครับไอร์แลนด์เหนือช่วงหลังไม่ดีเลยนะครับเกมเยือนหายเงียบกริบนะครับแพ้รวดทางด้านของโรมาเนียในบ้านวันนี้ปลุกระดมกันมาดีพอสมควรนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นที่จัดมาค่อนข้างที่จะดูดีเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่โรมาเนียครับ อีกหนึ่งคู่ครับสเปนกับทางด้านของโคลัมเบียนะครับก็เป็นทางด้านของสเปนเปิดต่อมาแรงครับราคาแพงถึงครึ่งควบลูกเลยนะครับ เรียกกันว่าจากฟอร์มแล้วก็มาตรฐานทีมตัวผู้เล่นครับเหนือกว่าโคลัมเบียอยู่เล็กน้อยนะครับแต่เปิดไปที่ครึ่งควบลูกเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าโคลัมเบียครับมีโอกาสที่จะเสมอกันใน วันนี้ครับให้รองที่โคลัมเบียครับราคาครึ่งควบลูกครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเอลซัลวาดอร์กับอาร์เจนตินานะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของอาร์เจนเลยครับซ้อมเกมรุกเข้าใส่เอลซัลวาดอร์เลยครับอยู่ที่ว่าจะโดนแล้วก็จะหยุดที่กี่ลูกเท่านั้นเองครับเปิดต่อสองลูกครึ่งครับน่าจะข้ามผ่านได้ก็ยังมองว่าให้ต่อที่อาร์เจนตินานะครับฟ้าขาววันนี้สาม สองลูกครึ่งน่าจะข้ามผ่านได้ครับให้ต่อที่อาร์เจนตินาในคู่สุดท้ายครับ ครบจบเรียบร้อยครับหกคู่วันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลาสำหรับพี่ๆท่านไหนครับสนใจจะรับทีเด็ดของเหลาร้อยหลานะครับทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ที่ ไลน์แอดของเราครับที่ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ